สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีจัมโบ้นะ เป็นรุ่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับ ปี สี่หนึ่ง นะครับ ที่ได้มาแนะนำวันนี้จะเป็นเนื้อเกสรเนาะนะครับ ฝังเป็นบรรจุเป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินสองดอกนะครับ เป็นเนื้อเกสร สภาพของพระโดยรวมสวยเลยพี่ แล้วก็ผมได้มา สำหรับยันด้านหลังนะครับ จะเป็นหลังยันดวงนะครับ ยันดวงสุกิติมานะทั้งสององค์เลยนะครับ รุ่นนี้จะมีสร้างอยู่ด้วยกันทั้งหมดแค่สองยันเท่านั้นนะครับ จะเป็นหลังยันดวงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูองค์นี้นะครับ หลังยันดวง องค์นี้นะครับนี่แบบนี้แล้วก็จะเป็นหลังยันตรีนิสิงเหอีกหนึ่งยันนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์ขัดสมาธิเพชรสร้างแค่สองยันเท่านั้นนะนะครับ ถือว่า สร้างยันแบบไม่เยอะเลยนะครับ ฝังเป็นบรรจุเป็นตะกรุดเงินนะครับสองดอกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ปีสองห้าสี่หนึ่งนะ นะครับ เห็นไหมนิ้วเรียงสวยเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นเนื้อผงพุทธคุณเกสรนะครับ รุ่นนี้ก็จะได้มวลสารเก่ามวลสารเดิมของหลวงปู่โตด้วยนะ มาผสมอยู่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมนิ้ว นิ้วแบบเรียงสวยเลยนะครับ ค่าแป้งนะตามซอกยังยังมีอยู่เลยนะพี่นะ เห็นไหมนะครับพาได้เดิมพาได้สวยนะครับ พร้อมกล่อง นะครับ พร้อมกล่องผมมีมาแบ่งปันพี่ๆ นะครับ แค่สององค์เท่านั้น แล้วพาราแบบแบ่งปันเลยนะ แล้วดูนิ้วเท้า นะครับ นี่นิ้วเท้าคมติดชัด ตะกรุดเป็นตะกรุดเงินนะครับสองดอก นะครับ ตะกรุดเงินสองดอกประมาณนี้นะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้หลังเต่านะพี่นะ หลังจะเป็นกระดองเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ หลังยันดวงสุกิติมาหลวงปู่โตนะครับ องค์รุ่นนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ออกที่วัดประดู่ฉิมพีเลยนะครับนะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดเนาะ วัดประดู่ฉิมพี แล้วก็จะมีคลิปปิ้นนะครับ บางๆนะ เห็นไหมด้านล่าง ทางบริเวณด้านล่างนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ผมมีมาแบ่งปัน พี่ๆสององค์นะครับ ฟอร์มองค์พาได้หนานะพี่นะ แบบหนาเลย นะครับ แล้วก็มีค่าแป้งแบบเดิมๆด้วยนะครับ ผมมีมาแบ่งปันสององค์นะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวดูองค์ที่สองเลยกัน นะครับ เดี๋ยวดูองค์ที่สอง เดี๋ยวแกะให้ดูพี่นะครับ น่าจะเป็นยันดวงนะทั้งสององค์เลยนะครับ นี่องค์นี้ก็สวยนะครับแล้วดูนิ้วเรียงสวยเลย นะครับนิ้วเรียงสวยเลย ฝังบรรจุตะกรุดเงินสองดอกเหมือนกันนะครับมาดูด้านหลังกัน นะครับหลังยันดวงเหมือนกันนะครับ นะนี่ประมาณนี้ รุ่นนี้จะได้ชนวนมวลสารเก่าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผงที่ทานหลวงปู่โตท่านเสกแล้วก็พระผงเก่าที่แตกหักนะครับนะนำมาเป็นมวลสารของพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี นะครับประมาณนี้ นะครับเห็นไหม นะครับสวยๆเลยพี่ นะครับสวยๆตามซอกก็มีคราบแป้งเดิมๆเลย นะครับนิ้วเรียงสวยติดชัด นะครับนิ้วเรียงสวยผมมีสององค์ นะครับอ่ะผมเบิ่งผมแบ่งปันนะเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่นะครับแบ่งปันบูชาอยู่ที่องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นพี่นะครับพาราแบบเบาเลยเบาหวิวเลยนะครับเป็นเนื้อเกสรฝังสองตะกรุดเงินแล้วพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้พี่นะครับองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งให้แล้วนะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวยังไงพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ นะครับอยากจะแบ่งปันนะครับหรือว่าอยากเจ้าอยากจะเช่าหานะครับก็รีบติดต่อเข้ามาละกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ